สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะแอดมินก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับอสูรอีกแล้วค่ะ ซึ่งคำถามที่ถามกันมาในคลิปนี้นะคะเป็นคำถามโลกแตกมากๆนั่นก็คืออสูรเนี่ยกินข้าวกินปลาแบบคนได้หรือเปล่านะคะแล้วอสูรเนี่ยจำเป็นต้องนอนไหมค่ะและแอดมินก็ไปค้นคว้าข้อมูลแล้วก็มีคำตอบมาให้เพื่อนๆในคลิปนี้อย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้อง มาโตก้า น้องคิวเกียรณัฐรวี และน้องนรัตน์แสงสุขเอี่ยมขอบคุณมากๆเลยจ้า จากข้อมูลตรงนี้นะคะมีแฟ้มบันทึกเกี่ยวกับอสูรค่ะของหน่วยพิฆาตอสูรนะคะที่โรโกดากิเนี่ยเล่าให้ทันจิโร่ฟังค่ะเขาบอกเอาไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะว่าอสูรเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ลึกลับค่ะที่กำเนิดมานานแสนนานแล้วนะคะแล้วก็มีความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายมีความสามารถทางกายภาพสูงสามารถงอกแขนงอกขาและต่ออวัยวะได้ค่ะและนอกจากนั้นอสูรบางตัวก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปตามกาลเวลาและตามมนุษย์ที่กินเข้าไป และสามารถที่จะใช้เวทมนต์ต่างๆค่ะเป็นเหมือนมนต์ของอสูรเท่านั้น ได้อีกด้วยวิธีฆ่ามันเนี่ยมีแค่แสงแดดแล้วก็อาวุธชนิดพิเศษเท่านั้นค่ะ และอาหารหลักที่เขาเขียนเอาไว้ในเล่มนี้นะคะเขาเขียนเอาไว้ว่าอาหารหลักของบรรดาอสูรทั้งหมดทั้งมวลคือมนุษย์มันจะฆ่าและกินมนุษย์ซึ่งตรงนี้นะคะแอดมินขอขีดเส้นใต้ไว้ชัดๆเลยค่ะว่าอาหารหลักคือมนุษย์ค่ะ หมายถึง มีอาหารอื่นๆอีกที่อสูรพวกนี้กินได้นะคะเพียงแต่อาหารที่เขาโปรดปรานและอาหารที่เป็นคุณประโยชน์แก่ร่างกายของอสูรคือมนุษย์เท่านั้นค่ะจึงทำให้อสูรเนี่ยกินแต่มนุษย์นั่นเองแล้วมีเคสหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะนั่นก็คือเคสของโดมะโดมะเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนมากๆนะคะในแฟนบุ๊กเล่มที่2ค่ะว่าตัวของเขาเนี่ยชอบเหล้าสาเกมากๆแต่ว่าตั้งแต่ที่เขาเปลี่ยนมาเป็นอสูรเนี่ยเขาไม่สามารถดื่มเหล้าสาเกได้ค่ะจึงทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนไปอาบเหล้าสาเกแช่เหล้าสาเกแทนนั่นเองค่ะแล้วคำถามก็มีอยู่ว่าทำไมเขาถึงกินเหล้าสาเกไม่ได้เพราะ1เป็นอสูรกินเหล้าสาเกไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่อาหารของอสูรหรือ2กินไม่ได้เพราะว่าหลังจากกินไปมันมีเอฟเฟกต์ต่อร่างกายหรือว่า3กินไม่ได้เพราะว่ากลิ่นและการรับรสของอสูรมันเปลี่ยนไปค่ะ ซึ่งใน3เคสนี้เนี่ย จากการที่แอดมินไป หาข้อมูลของตัวละครอื่นมาประกอบด้วยนะคะก็ทำให้พบว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงที่สุดคือ ประสาทการรับรสและรับกลิ่นของอสูรที่มีต่ออาหารที่มนุษย์กินเนี่ยมันเปลี่ยนไปค่ะ เพราะเหตุใดนะคะเพราะว่ากรณีของน้องเนซึโกะและคุณทามาโยะเนี่ยสามารถยืนยันได้ชัดเจนว่าเขากินอาหารมนุษย์ได้ค่ะลองไปดูกรณีของน้องเนซึโกะกันก่อนกรณีของน้องเนซึโกะเนี่ยมีรูปภาพออกมายืนยันชัดเจนนะว่าตัวของน้องเนี่ยเคยกินอุด้งตอนที่น้องเนี่ยเขาเป็นอสูรอยู่นั่นเองค่ะซึ่งภาพนี้นะคะก็เป็นภาพที่อาจารย์โคโยฮารุเนี่ยวาดขึ้นมาค่ะเพื่อเป็นรางวัลให้กับผู้ที่ทำแบบสอบถามนะคะแบบสุ่มค่ะโดยลายก็จะเป็นลายท้องถิ่นในของแต่ละจังหวัดนะคะโดยที่จังหวัดที่มาจับคู่กับเนซึโกะเนี่ยก็คือจังหวัดคางาวะค่ะซึ่งเป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดของประเทศญี่ปุ่นเลยและของขึ้นชื่อของจังหวัดนี้เนี่ยก็คืออุด้งนั่นเองค่ะขึ้นชื่อมากขนาดที่จังหวัดเนี้ยจะถูกเรียกว่าจังหวัดแห่งอุด้งเลยก็ว่าได้ค่ะจึงทำให้เราเนี่ยได้เห็นเนซึโกะเนี่ยมาหม่ำอุด้งโชว์นั่นเองค่ะมันเป็นรูปที่เป็นทางการของ Official นะคะจึงสามารถใช้มาเป็นหลักฐานยืนยันได้เลยทำให้เราเนี่ยได้รู้นะว่าเนซึโกะเนี่ยสามารถกินอาหารของมนุษย์ได้ และนอกจากนั้นเนี่ยก็มีหลักฐานที่แน่นหนาสุดๆอีกอย่างหนึ่งค่ะนั่นก็คือคุณทามาโยะนั่นเองในแฟนบุ๊กเล่มแรกเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ชัดเจนเลยค่ะว่าทามาโยะเนี่ย เธอชอบดื่มชาฝรั่งนะคะหรือว่าชาแดงมากๆเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เธอเป็นอสูรเนี่ยเธอไม่สามารถดื่มได้นะคะ แต่หลังจากที่เธอเนี่ยพยายามงดและเลิกกินเนื้อมนุษย์ค่ะเธอสามารถปรับร่างกายของตัวเองนะคะและทำให้เธอสามารถกลับมากินชาฝรั่งที่เป็นอาหารโปรดของเธอในยามที่เป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งได้ค่ะเธอกลับมามีความสุขกับมันอีกครั้งนะคะ และนอกจากนั้นค่ะทามาโยะยังบอกอีกด้วยว่าเธอเนี่ยสามารถใช้ชีวิตด้วยการดื่มชาเพียงอย่างเดียวก็ได้ค่ะโดยที่1วันเนี่ยเธอกินแค่ชาเธอก็รู้สึกอิ่มแล้วนะคะนั่นหมายความว่าตัวของอสูรเนี่ยความจริงแล้วต่อให้ไม่กินอะไรเลยเนี่ยเขาก็อยู่ได้ค่ะแต่การกินมนุษย์เนี่ยทำให้ร่างกายของอสูรเนี่ยพัฒนาแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นนั่นเองส่วนเรื่องที่อสูรนอนหรือเปล่าเนี่ยนะคะหลายๆคนเนี่ยคงจะเถียงหัวชนฝาเลยนะว่า อสูรน่ะนอนสิเพราะเนซึโกะเนี่ยก็คือนอนอุตุเลยนะคะสำหรับน้องเนซึโกะนอน2ปีค่ะ <laughs> 2ปีเต็มแล้วสำหรับเนซึโกะจังซึ่งอันเนี้ยแอดมินไม่เถียงค่ะเนซึโกะนอนจริงๆแต่บอกไว้เลยว่ากรณีของเนซึโกะเป็นเคสพิเศษมากๆค่ะเพราะว่าเธอนอนเพื่อการฟื้นฟูร่างกายเพราะเธอไม่กินมนุษย์เลยค่ะนอนเพื่อแบบร่างกายมันซ่อมแซมตัวเองนะคะแต่ถามว่าอสูรทั่วไปนอนไหมอสูรทั่วไปไม่ได้นอนค่ะตอนกลางวันเนี่ยอสูรทั่วไปก็ยังตื่นปกตินะคะเพียงแต่เขาต้องหามุมหลบแสงแดดค่ะเพราะฉะนั้นอสูรทั่วไปที่ไม่ได้มีที่ซ่อนแบบเป็นที่พักของตัวเองเนี่ยก็จะมีความน่าเบื่อมากๆในตอนกลางวัน แล้วข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็อ้างอิงมาจาก Data Book ที่เป็นฉบับพิเศษค่ะ มีอยู่มุมหนึ่งนะคะที่เขาเขียนว่าอสูรเนี่ยไม่จำเป็นต้องนอนหลับเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ มันไม่ได้มีประโยชน์สำหรับอสูรปกติเลยค่ะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเวลาตอนกลางวันที่เขาต้องมาหลบแดดเนี่ย พวกอสูรกระจิบลิบล่อยเนี่ยมันก็คงน่าสงสารจริงๆอะเนาะ โดนแดดนิดเดียวก็ตาย แถมยังต้องมาหลบแบบตามมุมตามหลืบนะคะ ที่ไม่มีบ้านให้กลับอะ <laughs> จากที่แอดมินเห็นนะคะใน Data Book เนี่ยมันก็ บอกเลยค่ะ ตัวอสูรตัวที่แบบมาพูดเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ก็บอกว่าน่าเบื่อจังเลยอะแบบตอนกลางวัน ต้องมานั่งหลบแดดนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรทำต้องตื่นตลอดเวลา 12 ชั่วโมงอะ แล้วแบบไม่ตายสักทีอย่างเงี้ย มันก็คงน่าเบื่อจริงๆแหละเนาะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าเป็นมุมน่าเห็นใจเล็กๆของเหล่าบรรดาอสูรนั่นเองค่ะ มีแค่เคสน้องเนซึโกะกรณีเดียวเลยนะที่ต้องนอนเพื่อฟื้นฟูร่างกาย เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นกรณีพิเศษไม่กินมนุษย์จริงๆ ก็เนซึโกะเนี่ยคืออะไรก็พิเศษไปหมดนะคะ กินข้าวคนก็ได้แถมยังนอนอีกต่างหาก เลือดมนุษย์ก็ไม่กิน เนื้อมนุษย์ก็ไม่กิน แถมยังปกป้องมนุษย์อีกต่างหาก มนต์อสูรโลหิตของเนซึโกะก็ยังไม่มีผลต่อมนุษย์ไปชำระเลือดอสูรในตัวมนุษย์ให้อีกต่างหาก แถมยังมีผลเผาไหม้ต่ออสูรอีก เรียกว่าน้องเนี่ยครบเครื่องเรื่องฆ่าอสูรจริงๆ เป็นอสูรที่เกิดมาล้างบางอสูรนะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะได้คำตอบกันนะสำหรับทั้งเรื่องกินข้าวแล้วก็เรื่องนอนหลับของอสูรค่ะ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับแอดมินเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยค่ะ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยก็ รอติดตามได้เลยค่ะสำหรับช่อง Mai'R Mahou สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า